ใครที่ยังไม่ได้รับการตั้งค่าการรับโบนัส หรือประสิทธิภาพการรับโบนัสนั้นมันมีความหมายว่ายังไง บางคนยังไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ฉันได้รับการตั้งค่าโฆษณาในสตรีมได้รับเรียวได้รับดาวอะทุกอย่างมันหมดแล้วนะแต่ทำไมฉันยังไม่ได้ตั้งค่ารับโบนัสมันแปลกไหม แปลกสินะครับ เพราะว่าบางคนนะ คือยังไม่ได้ผ่านเครื่องมืออะไรเลยนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาฉันได้รับการตั้งค่าประสิทธิภาพการรับโบนัสนะครับ มันไม่แปลกเพราะว่าอะไรครับ การที่จะได้รับโบนัสนั้นเขาบอกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณลงภาพนิ่ง หรือมีคนดูในคลิปวิดีโอ หรือมีการแชร์ต่างๆเนี่ยในกิจกรรมที่เราลงเนี่ยนะครับ และการเข้าถึงในภาพนิ่งหรือคลิปวิดีโอเราเนี่ยนะครับ มีคนดูเยอะนะครับ แต่ยกเว้นคลิปเรียวและสตอรี่เท่านั้นนะครับอ่าเอาง่ายคือหลักหลักๆก็คือภาพนิ่งของเราเองเนี่ยคนดูเยอะเอาง่ายๆมันเข้าเกณฑ์นะครับ แต่นายกเนี่ยคือยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยอะแต่เขาลงภาพนิ่งทุกวันทุกวันทุกวัน และมีการเข้าถึงทุกวันคนดูเยอะและก็มีการแชร์เยอะนะครับ และทีเนี้ย Facebook เขาประมวลผลแล้วว่าเธอเธอน่าจะมีสิทธิ์ได้รับโบนัสนะครับ ก็เป็นไปได้ แต่นายขอเนี่ยนะครับ ลงวิดีโออย่างเดียว ลงคลิปสั้นคลิปยาว ลงคลิปสั้นคลิปยาว ลงสตอรี่ ลงคลิปเรียวทุกวัน ลงคลิปเรียวทุกวัน แต่น้อยสุดที่จะลงภาพนิ่งอ่าคนก็เลยไม่ได้แชร์ไม่ได้ดูเยอะ แต่คนไปดูที่วิดีโอเยอะมากเกินไป สุดท้ายนะครับ อาจจะยังไม่เข้าเกณฑ์นึกภาพออกไหมครับ อาจจะยังไม่เข้าเกณฑ์นะ ระบบ Facebook เขาก็เลยยังไม่ได้ให้เราได้นะครับ การรับสิทธิ์รับโบนัสก็เป็นไปได้ แล้วฉันต้องทำยังไงนะครับ ตื่นเช้ามาสวัสดีตอนเช้า เที่ยงมาสวัสดีเช่นกัน เย็นมาก็สวัสดีนะครับ ถ้าเรากินข้าวก็ลงภาพนิ่ง แนะนำลงภาพของเราให้มากที่สุด เป็นภาพของเราไม่ต้องไปก๊อปปี้นะนะครับ แนะนำไม่ต้องไปก๊อปปี้ไปดาวน์โหลดภาพนู่นนี่นั่นมา แนะนำเป็นภาพต้นฉบับของเราให้มากที่สุด เหมือนกับเราลงวิดีโอนะครับ ถ้าเราลงคลิปวิดีโอของเรานะยังไงก็ไม่ผิดกฎ เช่นเดียวกัน ถ้าเราลงภาพของเราเป็นรูปของเราเนี่ยนะครับ หรือเราถ่ายเอง ถ่ายธรรมชาติ ถ่ายวิวสวยๆเนี่ย เอาง่ายๆที่เราถ่ายเองออกจากกล้องโทรศัพท์เรานี่แหละ โดยที่เราไม่ปรุงแต่ง โดยที่เราไม่ไปก๊อปปี้คนอื่นมาเนี่ย ถูกต้องที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่มันผิดนั่นก็คือสิ่งที่เราไปคัดลอกแล้วก็ก๊อปปี้บันทึกแล้วก็บรรลงนี่แหละคือมันผิดลิขสิทธิ์ของเขา นั่นแหละครับเพื่อนๆ แต่ Facebook เขาอาจจะไม่ได้บอกนะเธอผิดนู่นนี่นั่น นั่นแหละครับอาจจะเป็นไปได้ ฉะนั้นแล้วใครที่ได้รับโบนัสก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่า คือเราอาจจะได้หนึ่งเซนก็ตามในภาพนิ่ง แต่มันเราจะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับเพื่อนๆ กิจกรรมห้าอย่างที่ Facebook เขาให้มาผม แนะนำเสมอว่าไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สด ลงภาพนิ่ง นะครับ ลงคลิปสั้นคลิปยาว นะครับและสตอรี่ห้าอย่างนี้ ถ้าเราทำสม่ำเสมอเนี่ยทุกอย่างมันก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน